มีเหตุทำให้เกิด ร่างกายยืนเดินนั่งนอนได้เพราะมีเหตุ เหตุก็คือ ใจต้องการเกิดขึ้น ใจต้องการยืน ยืนก็ร่างกายยืนก็เกิดขึ้น ใจต้องการเดินรูปร่างกายเดินไปก็เกิดขึ้น ใจต้องการนั่งรูปร่างกายก็นั่งลงเนี่ย จะเห็นว่าไม่ได้ยืนเดินนั่งเองแต่ยืนเดินนั่งได้เพราะใจต้องการ ความรู้สึกแต่ละความรู้สึกเกิดก็เห็นว่ามาจากเหตุ มีเหตุมีสาเหตุ สาเหตุที่ทำให้เกิดความรู้สึกทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายและทางใจมีเหตุ ของความรู้สึกแต่ละความรู้สึก เหตุที่ทำให้เกิดความรู้สึกทางตาหนึ่ง มีตา สองมีรูปกระทบตา สาม มีแสงสว่างด้วย สี่มีการเอาใจใส่ ความรู้สึกทางตาจึงเกิดขึ้นเนี่ย เมื่อโยนิโสมีกำลังมากขึ้นก็จะเห็นว่า ความรู้สึกแต่ละความรู้สึกมาจากเหตุ รูปร่างกายที่เป็นไปได้มาจากเหตุเนี่ย ถ้าเห็นอย่างนี้ท่านเรียกว่า ปัญญาญาณ เรียกว่าปัจจยปริคหญาณนะ ญาณอย่างรู้เหตุนะ เหตุเนี่ยเขาเรียกว่าปัจจัยนะภาษาธรรมะ ใช้คำว่าเหตุหรือใช้คำว่าปัจจัยนะ แล้วเราก็ใช้สองคำรวมกันเลยเป็นสำนวนพูดภาษาไทยเราเหตุปัจจัยนะ เหตุก็คือตัวปัจจัย ปัจจัยก็คือตัวเหตุนะ เราก็เอามาเรียกรวมกันว่าเหตุปัจจัย ญาณอย่างรู้เหตุปัจจัยเนี่ย เห็นเหตุเห็นปัจจัยเนี่ย เห็นได้เพราะอะไรอ่ะเพราะกำลังของโยนิโส ก็โยนิโสไปทั่วๆร่างกายนั่นแหละ ทำให้มีกำลัง โยนิโสการก้าวการเคลื่อนเนี่ย ทำให้มีกำลัง โยนิโสลมหายใจเข้าออกทำให้มีกำลังเนี่ย ทำให้โยนิโสมีกำลังแล้วไปเห็นสิ่งเหล่านี้ จากนั้นก็เห็นพิเศษขึ้นเห็นการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป โยนิโสตัวใจเห็นใจเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโยนิโสอารมณ์ของใจ เห็นอารมณ์ของใจเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปเนี่ย เรียกว่าวิปัสสนาปัญญา วิปัสสนาปัญญาตรงนี้ท่านเรียกว่าสัมมสนญาณนะ เมื่อกำลังของโยนิโสมีกำลังมากขึ้น ก็จะเห็นพิเศษ ยิ่งขึ้น สมัยก่อนเห็นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป อยู่ต่อมาเห็นชัดเจนมากขึ้นจะเหลือเพียงสองอย่าง เห็นเกิดกับเห็นดับ เรียกว่าอุทยัพพยญาณ กำจัดวิปัสสนูกิเลสได้เรียกว่า อุทยัพพยญาณที่เป็นตัววิปัสสนาญาณแท้ๆนะ แล้วก็เห็นการดับไป เป็นวิปัสสนาญาณ เห็นเป็นภัยน่ากลัวเห็นเป็นทุกข์เป็นโทษเป็นของน่าเบื่อหน่าย ต้องการหลุดพ้นมองหาทางหลุดพ้น วางเฉยนี่คือวิปัสสนาปัญญา วิปัสสนาปัญญาเข้าถึงความแก่กล้า ญาณเดียวเห็นแปดอย่าง เรียกว่าอนุโลมญาณนะ เมื่อ อนุโลมญาณเกิด ตัวอนุโลมญาณเนี่ย จะทำหน้าที่กำจัดอวิชชา อวิชชาก็คือตัวปกปิดสภาวธรรม ปกปิดอะไรไว้ปกปิดอริยสัจธรรม เมื่อ อวิชชาถูกทำลาย ปัญญาญาณที่เกิดขึ้นนะ เรียกว่าโคตรตลภูญาณ ก็จะเห็นนิพพาน มองเห็นนิพพาน ทำไมจึงมองเห็นนิพพานที่มองเห็นนิพพานเพราะ อนุโลมญาณทำลาย ทำลายอวิชชา คราวนี้ เมื่ออวิชชาถูกทำลาย โคตรตลภูญาณ มองเห็นนิพพาน ด้วยกำลังของวิปัสสนาที่แก่กล้าทำให้อริยมรรคมีองค์แปดเกิดขึ้นครบบริบูรณ์ อริยมรรคมีองค์แปดเวลาเกิด จะเกิดกับจิตที่เป็น มรรคจิต พออริยมรรคเกิดหมายถึงมรรคจิตเกิด มรรคจิตเกิดจะทำหน้าที่ เห็นอริยสัจธรรม เห็นทุกข์ละสมุทัยแจ้งนิโรธ เพราะอริยมรรคเกิดขึ้นนะ แล้วกำจัดกิเลส กำจัดกิเลสตามสถานะของมรรคแต่ละมรรค นี่คือแนวทางการเจริญปัญญาแล้วปัญญาเกิดขึ้นอย่างนี้นะ เมื่อโลกุตระปัญญาเกิด ก็เห็นอริยสัจธรรม เห็นอริยสัจธรรมแล้วก็กำจัดกิเลส ตามสถานะของมรรคแต่ละมรรค นี่คือ ถามว่าเอามาจากไหนนะ เอามาจากไหน ที่มาที่ไปมาอย่างนี้นะ แต่ ในพระไตรปิฎกไม่ได้แสดง ละเอียด แบบที่เรานำมาแสดง เพียงแต่ท่านแสดงว่าทำความรู้สึกตัวทั่วพร้อม แล้วผู้ปฏิบัติก็ไปหาวิธีเอาว่าจะทำยังไง ให้มันทั่วพร้อมเนี่ย ก็ มีที่มาที่ไปนะไม่ใช่ว่าไม่มีที่มาที่ไป เพราะว่า ส่วนมากผู้ปฏิบัติก็ไม่ค่อยได้เจอนะ ไม่ค่อยได้เจอถึงวิธีการใส่ใจโดยละเอียดแบบนี้ ก็ ใส่ใจกันหยาบๆนะ ใส่ใจกันแบบธรรมดาธรรมดา